สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะเช้านี้แอดเมย์ก็จะออกมาพาเดินชมบรรยากาศยามเช้านะคะ ที่ท้องทุ่งนา อีกด้านหนึ่งของหมู่บ้านนะคะ ก็เป็นทางนะคะเล็กๆเป็นซอยเล็กๆนะคะก็มีบ้านอยู่หลายหลังเหมือนกันนะคะด้านหน้านะคะ ก็ เดี๋ยวจะพาเดินนะคะก็สิ้นสุดถนน คอนกรีตแค่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็นถนนเป็นทางลูกรังเพราะว่าเป็นทางออกนานะคะเป็นทางออกนาก็ยังไม่มีถนน ไปนะคะเพื่อนๆค่ะ เอ็ดเมย์ว่าเอ็ดเมย์เห็นน้องนะคะเห็นน้องตัวใหญ่มากเลย นี่นะคะ <laughs> เห็นน้องนะคะ น้องเลื้อยเข้าบ้านไปแล้วค่ะน้องเลื้อยเข้าบ้านแล้วไม่รู้เพื่อนๆได้เห็นหรือเปล่านะคะเมื่อกี้นี้นะคะ ข้างรั้วด้านนี้นะคะ <laughs> วาย เห็นน้องแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ น้องก็เลี้ยวเข้าไปซอยบ้านนี้แล้วนะคะน้ำพิ้วนะคะบ้านน้ำพิ้วนะคะเพื่อนๆค่ะบอกขายนะคะเพื่อนๆนี่มีนกด้วย มีนกด้วยนะคะ <laughs> บอกขายนะคะบ้านหลังนี้นะคะ ก็เนื้อที่พอประมาณอยู่นะคะก็เป็นน่าจะเป็นคนจากกรุงเทพมาสร้างไว้เนาะก็มาสร้างเก็บไว้นะคะเป็นที่พักผ่อนเนาะ นะคะ วันก่อนเอ็ดเห็นเด็กน้อยนะคะก็เข้ามาตกปลากันมีปลานะคะเพื่อนๆมีปลานะคะ ปลาผุดนะคะมีปลาผุดบ้อมแบมบ้อมแบมเลยนะคะ ก็ไปเลาะชมธรรมชาติกลางทุ่งนากับเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ฟังเสียงธรรมชาติไปด้วยนะคะนี่นะคะก็มีบริเวณที่นะคะแล้วก็มีบ้านหลัง น้อยๆอยู่นะคะล้อมรอบด้วยบ่อนะคะนี่นะคะด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนานะคะ มีปลาด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะมีปลา เมื่อกี้ก็เจอน้องนะคะตะเข้น้อย <laughs> ตะเข้น้อยเลื้อยเข้าไปนะคะ ได้เห็นแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นบรรยากาศท้องนาอีกด้านหนึ่งนะคะอีกด้านหนึ่ง มีป้ายนะคะแต่ว่า เป็นตรงนี้เป็นงานพัฒนาแหล่ง น้ำขนาดเล็กนะคะ เพื่อสาธารณประโยชน์แล้วก็มองไม่เห็นแล้วนะคะ ป้ายจางมากเลยนะคะของกรมพัฒนาที่ดินนะคะเพื่อนๆค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะตรงนี้อ๋อ แสดงว่าโครงการงดไปนะคะแล้วก็บอกขายนะคะ ตอนนี้ บอกขายบ้านด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ไม่แน่ใจว่าใครมาซื้อไว้นะคะ นี่นะคะนาแอดเมย์ก็ไปทางนี้นะคะเดินไปสุดถนนนู่นน่ะเห็นต้นไม้ไลๆนะคะเพื่อนๆค่ะนู่นน่ะเห็นต้นไม้นู่นนะคะ นาที่บ้านแอดเมย์ก็ญาติเช่าทำอยู่นะคะนู่นน่ะ ญาติเช่าทำอยู่นะคะเนี่ยเดินไปเนี่ยเห็นต้นไม้นั่นนะคะ ลิบๆนู่นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงนานะคะนา นี่นะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ นกกระยาง เมื่อวานเอ็ดเมย์เดินไปที่สะพานนะคะก็หมู่บ้านเอ็ดเมย์นะคะล้อมรอบไปด้วยทุ่งนานะคะเพื่อนๆค่ะดูนะคะเดินไปตรงนู้นก็เป็นทุ่งนานะคะ ยาวลิบไปสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะอันนั้นใช่นกน้องนกกระยางไหมคะ หนึ่งตัว ตัวใหญ่นะคะเพื่อนๆ ขนาดมองเห็นไกลๆนะคะนี่แอดเมย์ซูมกล้องไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะดูนะคะพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ฝั่งนู้นพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วเมื่อกี้แอดเมย์เดินมานะยังไม่ขึ้นนี่สวยมากเลยเพื่อนๆ นี่นะคะ ส่องจากตรงนี้ <laughs> ส่องจากตรงนี้นะคะ ว้าว เห็นแล้วลอดทิวไม้มาเลยนะคะเพื่อนๆพี่น้องๆค่ะนู้นนะคะ ฝั่งนู้นนะคะฝั่งนู้น ฝั่งนู้นนะคะ นี่นะคะ พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะสวยงามมากเลยนะคะอยู่ตรงด้านนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวนะคะเอ็ดเมย์จะเดินกลับไปทันไหมเนี่ย <laughs> ก็เดินออกมาไกลพอสมควรแล้วนะคะตรงนี้เดี๋ยวนะคะ ถ้าไม่ทันก็เอ็ดเมย์ไม่อยากทำคลิปยาวมากนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวนะคะขอซูมกลับแป๊บนึงเดี๋ยวเพื่อนๆจะเวียนหัวกันนะคะ ก็นี่นะคะมาส่องตรงนี้ก็ได้นะคะตรงนี้ก็น่าจะมองเห็นแล้วนะคะ ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าแล้วนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็โอเคนะคะแอดเมย์พามาชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าด้วยกันที่บรรยากาศท้องทุ่งนานะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะนี่นะคะ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็คลิปนี้แอดเมย์ก็คงต้องขอจบคลิปลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะเพราะว่าทิ้งแม่อยู่บ้านคนเดียวเดี๋ยวรีบกลับเข้าบ้านก่อนนะคะต้องไปทำอาหารเช้าให้แม่ทานด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ แอดเมย์ฝากติดตามชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะเพราะอยู่อ่างทองแอดเน็ตก็ไม่ค่อยดีนะคะตามหาเพื่อนช้านิดนึงแล้วก็ต้องสายนิดนึงเพราะว่าต้องทำเรื่องอาหารการกินให้แม่ก่อนนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะบ๊ายบายค่ะ